ได้ครับขอตัวนะบอสไว้ใจได้เลยเชื่อใจผมเลยไม่เหลือซาก ฮัลโหลฮัลโหลไอ้โตเออเออมึงงี้เว้ยมึงรู้จักคนที่ชื่อจ๊อบเจ้าของบริษัทไอติมป่ะ
เออรู้
เออ กูให้มึงเลยห้าแสน
ฮะ
ไปยิงมัน
เฮ้ย แต่กูไม่ได้รับยิงคน
แล้ว มาแล้วครับ
มันหัวพัน
แต่มึงอยู่ตรงข้ามบ้านมึงเลยนะเว้ยไหนวะ
เกมที่สองของวันนี้นะครับ
จัน
Miramar แล้วครับ
มึงนึกถึงจำนวนเงินที่มึงกำลังจะได้เลยแม่งพัน กูชวนมึงมาเนี่ยกูหวังดี
นี่แหละครับแชมป์ของอีลันเกลแล้วครับ
เห็นชีวิตมึง ร้านก็มีแอร์ก็มีลูกมึงแม่งเล่นแต่พับจี อ๋อ เงินมึงโคตรจะย่ำยีแต่มึงทำทุกวันยังกระทำฟรี
กูทำก็ได้
มึงทำก็ดี
ขอบคุณมากๆนะ
ให้ไม่ต้องซี กูให้มึงเต็มๆเลยนะเว้ยโต
เชี่ยจริงดิ
จริงกูไม่หักสักบาทเดียว
เออ เออขอบคุณนะ
รอฟังข่าวดีนะ
โอเคโอเค ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้ฟานเออฟานมึงรู้จักคนที่ชื่อจ๊อบเจ้าของบริษัทไอติมไหม
ไม่รู้คนนั้นเพื่อนกู
เออ กูให้มึงเลยสองแสนห้า
ทำอะไรวะ
เก็บให้เรียบ
เชี่ยยิงเหรอ
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบ
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวคนอื่นๆแม่งจะรู้ จะเปรียบเทียบ
คือ
แต่ถ้ามึงไม่เอาไม่เป็นไรคนที่ทำให้กูอ่ะกูมีเพียบ
คือกูขอเพิ่ม
แล้วทางลอสน่าจะมีทางโจ๊กเกอร์กับทางเคแบงค์หรือเปล่าล่ะครับตรงนี้ สล็อตสองกับสล็อตห้าแล้วครับทางลอสน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับต่างคนต่างแยกฟาร์มนะครับ วงหนีทางบนซ้ายนิดนึงนะครับทางเอลปูโต้ภาวกิจแล้วครับทางมอนเตแล้วครับ แต่ไม่มีคนแล้วครับฝั่งนู้น ทางโจ๊กเกอร์กับฟินแล้วครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับเขาน่าจะฟาร์มกันคนละฝั่งแล้วครับ แต่ทางของอีสานน่าจะฟาร์มตรงนี้ครับบ้านคนรวยแล้วครับ ใกล้ๆมีทางของ เอส พี ที แล้วครับแต่ไม่รู้เขาจะไปไหนแล้วครับจุดมุ่งหมายของเขาวันนี้หนูต้องแปลกๆแล้วครับ แต่นี่ครับทาง ดี ซี น้องใหม่แล้วครับยึดทางเปกาโดลงไปไว้แล้วครับ อ๋อตาม เอ็น อาร์ เอส ก็ลงไกลนิดนึงเลยครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ รอสักครู่นะครับรอสองเฟสแล้วครับ แต่ตรงนี้ทางอีสานได้ไหลเข้ามาทางแซนมาตินแล้วครับ และมีทาง เอส พี ที ขึ้นไปอยู่บนเขาทางแซนมาตินแล้วครับ เขาจะรู้หรือไม่ว่ามีเจ้าของเมืองแล้วครับทางอีสาน สเปไล่มาแล้วครับ นี่แหละครับ ทางหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วครับ บีอีสาน เอส พี ที อยู่บนเขาแล้วครับ เราเน็ตมา ยี่สิบ เอช พี นะครับ เดี๋ยวโดนทั้งเน็ตทั้งไฟแล้วครับตรงนี้ และทางหนึ่งก็หนึ่งได้ไปน็อกทางบีอีสานลงแล้วครับ และเพื่อนเซเลบคนนี้แล้วก็วิ่งใส่เลยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับบีอีสานโดนเก็บออกจากเกมไปเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับแต่เกมเมื่อกี้มีอีลาเกลน่าจะเป็นของบีบีอีสานแล้วครับที่โดนเก็บออกจากคนแรก แล้วเขาจะทำยังไงนะครับเหลือผู้เล่นสามคนเขาจะออกแล้วครับแต่โดนสเปรย์มาแต่ทางแท็กทูไปน็อกทางหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วครับทางตึกป้ายตรงนี้แหละครับ และทางรอยัลจะขึ้นมาชุบเพื่อนได้หรือไม่ล่ะครับ น่าจะได้แล้วครับไม่มีปัญหาแล้วครับ เอส พี ที มีผู้เล่นเพียงสามคนแล้วตรงนี้ ทาง แอล บี อีกหนึ่งทีมนะครับที่เพิ่งเคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วครับตรงนี้ ทาง ดี เอ็ม จี เขาไหลมาทางเปกไอเอลเอลปูโซ่เรียบร้อยแล้วครับไม่มีใครที่อยู่แถวนี้เลยครับเขาน่าจะฟาร์มฟรีอีสปอร์ตครับ ซี อี โอ สู้ๆนะทุกคน ซี อี โอ ก็ยิงกันแล้วครับเมื่อกี้นี้อีลันเกล ยิงกันเองแล้วครับมันดี เฟสแรกก็เริ่มบีบแล้วนะครับ หรือไม่น่าจะบีบแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมเริ่มง่วงนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมปิดไมค์ออล่ะครับ ตามติดชีวิตมศูนย์แปดครับ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพจนี้ ทาง ดี ซี น่าจะมูฟมาทางข่าวภาวกิจตรงนี้แหละครับแต่จะมาเจอทาง เอส พี ที หรือไม่ล่ะครับ ตัดมาดูทาง ซี อี โอ ทางสล็อตสิบสองบ้างแล้วครับอยู่นอกบูโซนกำลังเคลื่อนที่เข้าวง ตรงนี้ทาง เอส พี ที น่าจะเห็นทางของ ดี ซี แล้วครับที่เคลื่อนมาไปตรงที่เขาแซนมาตินตรงนั้นแหละครับ และวงจะดีดไปที่เอลปูโซแล้วครับ เอลปูโซกับเขาเอลปูโซแล้วครับ อีกนานแล้วครับเฟสนี้นะครับน่าจะยิงกันแน่นอนนะครับ เพราะพื้นที่ยังไม่มีคนเข้าไปแล้วครับ และดับตรงนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วครับ <laughs> อ๋อมี เอ็ม เค แล้วครับกับสามบอกสามแล้วครับ ทางดีซีเห็นทาง เอส บี ที แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับน็อกดาวน์ลงไปทันทีแล้วครับทางของแจ็คจูแล้วครับหัวแคน เอส บี ที นะครับคนนี้ น่าจะหิวเป็นเหตุแล้วครับดูทรงแล้ว และทางเนยคิงเทรดน็อกทางดีซีลงหนึ่งคนแล้วครับ น่าจะไม่มาทุบเพื่อนไม่ทันนะครับแต่ได้เรียบร้อยกับทางเดคิงขับมอไซค์มาตกมอไซค์นะครับ ทางหนึ่งเก้าหนึ่งน็อกดาวน์ทางดีซีอีกหนึ่งคนแล้วครับมีมาข้างหลังของดีซีด้วยนะครับ แล้ววิกฤตหรือไม่ล่ะครับทางดีซีน็อกดาวน์สามคนเหลือผู้เล่นเพียงหนึ่งคนแล้วครับ แล้วทางหนึ่งเก้าหนึ่งก็ ไหลเข้ามาน่าจะมาปิดแล้วครับ ทาง เอส พี ที เปิดน็อกดาวน์ทางรอย่อหนึ่งคนนะครับโดนน็อกดาวน์ลงไป เอส พี ที เหลือเพียงหนึ่งคนแล้วครับ แล้วเขาสเปรย์ทางรอย่อฝั่งเขานู้นนะครับแล้วนี่ครับ ทาง กัปตันตรงนี้นะครับจะมาปิดทางดีซีได้หรือไม่ล่ะครับ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับน็อกดาวน์ลงแล้วหมด หมดตี้แล้วครับจากโดเนทของเขาแล้วครับทางสล็อตสิบห้า เอาแล้วครับทางสล็อตสิบห้า ทาง เอส พี ที เหลือผู้เล่นเพียงหนึ่งคนแล้วครับแล้วทาง โป๊กเกอร์กำลังเคลื่อนที่เข้ามาแล้วครับมาเจอทางสล็อตสิบห้าหรือไม่แล้วครับติดตามชมดูแล้วครับ ทางอีสานก็เข้าวงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่อยู่นอกวงมีเพียง โอ ดับเบิลยู แอล แล้วครับที่กำลังตามทางโจ๊กเกอร์เข้าวงมาแล้วครับ ตัดมาดูฟินตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆมีทางสล็อตสิบหกนะครับ นี่แหละรอดูตรงนี้ครับทางโจ๊กเกอร์กับทางสล็อตสิบห้า แล้วบูโซนเริ่มบีบมาแล้วครับแล้วโจ๊กเกอร์ไม่เข้าวงแต่มีทาง โอ ดับเบิลยู เอ โอ ดับเบิลยู แอล แล้วครับกำลังจะมาเข้าข้างหลังเขาแล้วครับ เขาน่าจะไปโฟกัสทางสล็อตสิบห้าอยู่หรือไม่ล่ะครับทางโจ๊กเกอร์ แต่จะรู้หรือไม่ล่ะครับ โอ ดับเบิลยู แอล กำลังจะมาหาพวกเขาแล้วล่ะครับ แต่น่าจะไม่ปะทะกันแล้วครับ ยังไงยังไงเอ่ยล่ะครับทางโจ๊กเกอร์ก็น่าจะออกไอ้นี่ก็เห็นแล้วล่ะครับทาง โอ ดับเบิลยู แอล และจอดตรงนี้หรือไม่น่าจะเห็นอีก buggy ของโจ๊กเกอร์ขับออกไปล่ะครับ มาครับโจ๊กเกอร์ตรงนี้ได้ทาง โอ ดับเบิลยู แอล สองคนเลยล่ะครับที่ขับรถตามเขามาล่ะครับ แล้วเก็บเกมทันทีนะครับแล้วทางโจ๊กเกอร์โดน trade มาจาก ทาง โอ ดับเบิลยู แอล หนึ่งคนแล้วครับเหลือผู้เล่นสามคนแล้วครับตรงนี้กับ โจ๊กเกอร์เหลือสามคนครับแล้ว โอ ดับเบิลยู แอล น็อกดาวน์ลงอีกหนึ่งคนแล้วครับเหลือเพียงจีหอยคนเดียวแล้วครับที่ยืนอยู่ตรงนี้แหละครับ และจีหอยจะทำยังไงล่ะครับเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายแล้วครับทางสล็อตที่เจ็ดแล้วครับ แล้ววงบีบไปที่เอลปูโซกเต็มเมืองแล้วครับ และทางสล็อตสิบห้าน่าจะได้ยินเสียงปืนหรือไม่ล่ะครับ นะครับเอาละครับเขาเริ่มบนแล้วครับทางสล็อตสิบห้าเขาน่าจะรู้แล้วครับว่ามีผู้เล่นอยู่ตรงนี้แล้วครับ แล้วยังไง แล้วเขาเห็นทางโจ๊กเกอร์แล้วครับและที่หอยโดนเก็บออกจากเกมไป โจ๊กเกอร์จะเข้าวงยังไงล่ะครับเหลือผู้เล่นเพียงสามคนแล้วครับตรงนี้ แต่ถ้าขับอย่างนี้ก็ถ้าจะแตกนะครับเรียบร้อยแล้วครับรถแตกลงไปแล้วครับ และน็อกดาวน์สองคนเหลือผู้เล่นเพียงหนึ่งคนแล้วครับโจ๊กเกอร์แล้วโดนเก็บออกเกมหนึ่งคนแล้วล่ะครับ และเรียบร้อยแล้วครับเหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวแล้วครับทางโจ๊กเกอร์และยังโดนสเปรย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วครับ ซี อี โอ ไปน็อกดาวน์ทาง เอ็น อาร์ เอส แปดแปดแปด ได้แล้วครับ เอามาจัดมาอยู่ที่ในเมืองดีกว่าแล้วครับ และ airdrop ตรงนี้ ตัดมาดูทาง ซี อี โอ ครับตรงนี้กับทาง เอ็น อาร์ เอส แปดแปดแปด นะครับ ทาง เอ็น อาร์ เอส เหลือเพียงสามคนนะครับ ในเอลปูโซมีเพียง ดี เอ็ม จี กับทางฟินแล้วครับและ แอล บี อยู่บนเขาแล้ว อีสานอยู่ฝั่งฝั่งนี้แหละครับ และทางหนึ่งเก้าหนึ่งจะมามงทาง อีสานหรือไม่ล่ะครับ ทาง ซี อี โอ จะมาเจ็บจบเพื่อนล่ะครับตรงนี้ เอา เอ็น อาร์ เอส มีผู้เล่นอยู่ใกล้ๆทาง ซี อี โอ แล้วครับ เขาน่าจะไปกักข่าวแล้วครับเขาจะไปกดที่ขึ้นที่สูงแล้วครับกดทาง ซี อี โอ ไม่ให้เข้าวงแล้วครับ และ ซี อี โอ ไปน็อกทางอีสาน บี บี อีสานลงไปแล้วครับและเก็บออกจากเกมทันทีแล้วครับ และตรงนี้ครับอีสานทาง ซี อี โอ วิ่งโล่งๆอย่างนี้ อาร์ แอล ของเขาเป็นผลหรือไม่ครับเรียบร้อยครับชอบสี่น็อกดาวน์ทาง ซี อี โอ ไปหนึ่งคนแล้วครับ แล้วล่างมีทางโจ๊กเกอร์นะครับแล้ววงดีดมาที่ แอล บี นะครับเป็นบ้องหลุมของตรงนี้นะครับเชสเตอร์หรือเปล่าล่ะครับ เอลปูโซต้องออกแล้วครับวิกฤตแล้วครับ และโจ๊กเกอร์เหลือเพียงหนึ่งคนแล้วครับตรงนี้ที่บ้านแตกแล้วครับแต่ทางหนึ่งเก้าหนึ่งได้ move เข้าวงมาแล้วครับเขาจะมาเล่นเนินเขาตรงนี้หรือไม่ล่ะครับ เขาตรงนี้สวยน่าดูแล้วครับทางหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วครับ แอล บี ตรงนี้ก็พื้นที่สวยงามอย่างทีเดียวแล้วครับและเห็นทางสล็อตสอง move ขึ้นมาหรือไม่ล่ะครับ และชอบสี่เป็นน็อกดาวน์ทาง ซี อี โอ ลงหนึ่งคนแล้วครับ และตรงนี้หนึ่งเก้าหนึ่งก็อยู่ใกล้ของทางสล็อตสองแล้วครับทางฟินนะครับเขาจะทำยังไงล่ะครับ เขาจะ move ไปฝั่งไหนล่ะครับ ทางรอย่อแล้วครับตรงนี้ได้ยินเสียงของฟินแล้วครับที่ขับรถมาแล้วครับ แล้วเขาตัดสินใจที่ยังจะไม่สเปรย์แล้วครับและมีทาง ซี อี โอ อีกหนึ่งทีมนะครับที่กำลัง move เข้ามาแล้วครับ และตรงนี้ทางแบบอีสานเหลือสองคนแล้วครับชอบสี่กับซิกวันนายแล้วครับ และกลางวงเป็นของทางหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วครับแล้ว เอ็น อาร์ เอส แปดแปดแปดจะมาชนกับทาง ดี เอ็ม จี หรือไม่ล่ะครับ แล้วทาง K-Bank โดนน็อกดาวน์จาก ซี ซี ครับแล้วทาง ดี เอ็ม จี ตกเขาแล้วครับน็อกดาวน์หรือไม่ล่ะครับตรงนี้ นี่แหละครับเขาโดนตกเขาน็อกดาวน์แล้วครับแล้วทาง ซี อี โอ ไปน็อกดาวน์ทางหนึ่งเก้าหนึ่งลงหนึ่งคนแล้วครับ ขณะเคลื่อนที่มาทางโกดังตรงนี้นะครับ ทางฟินโดนเก็บออกจากเกมไปหนึ่งคนแล้วครับ ถึงขั้นวิกฤตแล้วครับเหลือผู้เล่นเพียงหนึ่งคนแล้วครับตรงนี้ น่าจะชุบหอยขมขึ้นมาได้แล้วอย่าลืมนะครับข้างหลังนี่ยังมี ซี อี โอ แล้วครับเดี๋ยวทางโจ๊กเกอร์สเปรย์ทาง ซี อี โอ ลดระเบิดแล้วครับ เหลือผู้เล่นเพียงหนึ่งคนแล้วครับทาง ซี อี โอ แล้ววงก็เจ็บแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับไหลทางบูโซนออกไปแล้วครับ แล้ววงดีดกลับมาบนเขาที่ทางของหนึ่งเก้าหนึ่งเพิ่งลงไปแล้วครับ และ เอส พี ที ได้ออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงยี่สิบเอ็ดชีวิตกับแปดทีมแล้วครับ และวงยังไม่มีใครแล้วครับมีทาง แอล บี นะครับที่อยู่บ้านตรงนี้รอรับได้เลยเลยครับ และทาง แอล บี ได้ล็อก ดี เอ็ม จี ลงหนึ่งคนแล้วครับ ยิงฟรีอีสปอร์ตแล้วครับเขานี้ ทางหนึ่งเก้าหนึ่งก็น่าจะขึ้นกลับไปเล่นเขาที่เขาลงมาแล้วครับ แต่ตอนมากับตอนไปจะตอนกลับจะกลับได้หรือไม่ล่ะครับต้องรอดูแล้วครับ และเขาหันเลือกที่จะมาทิมทาง แอล บี หรือไม่ล่ะครับ และซิกวันนายโดนน็อกจากทาง ซี อี โอ แล้วครับ แอล บี จะรู้หรือไม่ว่าเขาจะโดนวิกฤตทาง สล็อตสิบห้า มาหาเขาแล้วครับ ดี เอ็ม จี น่าจะโดนของ ซี อี โอ ลุมยิงนะครับตรงนั้นนะครับเรียบร้อยแล้วครับรอยัลไปน็อกทาง ดี เอ็ม จี ลงหนึ่งคนแล้วทาง มอศูนย์หกก็โดนน็อกดาวน์ลงไป ดี เอ็ม จี เหลือเพียงสองคนแล้วครับ แล้วบูโซนกินเขามาแล้วนะครับทาง ดี เอ็ม จี บูโซนก็ไม่เบาแล้วครับ เท่ามดกัดแล้วครับแต่กัดทั้งลังแล้วครับท่านผู้ชม และตรงนี้นะครับทางสล็อตสิบหกก็จะเห็นทางฟินที่มีผู้เล่นเหลือสองคนนะครับ ครับ แล้ว เอ็น อาร์ เอส เป็นแปดโดนบูโซนกินออกจากเกมไป และ ดี เอ็ม เจ ก็น็อกบูโซนอีกหนึ่งคนแล้วครับ และทางหอยขมโดนสเปรย์มาจากทาง ดี เอ็ม เอ็น อาร์ เอส แหละครับ และตัดมาดูตรงนี้แหละครับ แอล บี กับทางหนึ่งเก้าหนึ่งหรือไม่ล่ะครับ แล้ววงมันดีดไปทางของ ซี อี โอ แล้วครับที่มีผู้เล่นสองคนแล้วครับตรงนี้ และมาแล้วลูกจ๋าแล้วครับทางหนึ่งเก้าหนึ่งได้มุฟเข้าวงมาหนึ่งคนแล้วครับตรงนี้จะเจอกับทาง ซี อี โอ แล้วครับ เขาจะรู้หรือไม่นะครับว่ามีทาง ซี อี โอ อยู่ตรงนี้เหรอครับ และทาง แอล บี ไปน็อกดาวน์ทางรอยัลดงดงหนึ่งคนแล้วครับทางเก้าหนึ่งครับ แล้วบูโซนเหลืออีกเก้าวิแล้วครับกำลังจะบีบตูดเขามาแล้วครับทางเซเลบ และ ซี อี โอ ตรงนี้เข้าแอบช่องหินแล้วครับและจ็อกเกอร์โดนเก็บออกจากเกมไปเหลือสิบเอ็ดคนกับห้าทีมแล้วครับ ภา ภาษีที่ดีที่สุดน่าจะเป็น แอล บี แล้วครับมีผู้เล่นสี่คนแล้วครับ หนึ่งสี่สองสองสองครับ แล้วเจเน็ตน็อกดาวน์วงลงไปแล้วครับ และทาง แอล บี โดนน็อกดาวน์จากสล็อตสิบห้าแล้วครับ และ แอล บี น่าจะเข้าวงไม่ได้แล้วครับดูทรงแล้วแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับทาง แอล บี ได้ จมบูโซนออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือสี่ทีมกับหกผู้รอดชีวิตครับตอนนี้ สอง สอง หนึ่ง หนึ่งครับ ซี อี โอ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทางกับทางเสือสิบห้าน็อกดาวน์ทาง ซี อี โอ หนึ่งคนแล้วครับ เขามีเนตเยอะแล้วครับทางสล็อตสิบห้า แล้วกำเนตหน่วงคงโค้งจังหวะนี้แหละครับโดนหรือไม่แล้วครับแต่เขาอยู่ในอีกมุมนึงแล้วครับ แล้วไฟโค้งๆไปอีกลูกแล้วครับน่าจะไม่โดนแล้วครับเพราะเขาอยู่ในมุมอีกหนึ่งของเขาแล้วครับ แล้ววงจะบีบอีกเจ็ดวินาทีแล้วครับ แล้วบูโซนเริ่มบีบมาแล้วล่ะครับทางสล็อตสิบห้าก็ต้องเข้าวงแล้วครับทางฟินก็ต้องเข้าวงแล้วครับ ทางฟิน แล้ว แล้วยังไง แล้วโดนบูโซนกินตูดน่าจะไม่รอดแล้วครับทางสล็อตสองออกจากเกมไปเหลือสามทีมแล้วครับ สอง สอง หนึ่งครับ ทาง ซี อี โอ กับ เอ็น อาร์ เอส แล้วครับ เขาเห็นทางสล็อตสิบห้าเรียบร้อยแล้วครับทาง ซี อี โอ อยู่หินตรงนี้แล้วครับ และเขามีเนตสองลูกนะครับทาง สล็อตสิบห้าเขาหน่วงเนตจังหวะนี้ย้อยย้อยไปหาทาง ซี อี โอ แล้วครับ และลูกที่สองก็ปาไปแล้วลูกแรกโดนไปเจ็บมากครับลูกที่สองยังไงนะครับเรียบร้อยแล้วครับน็อกดาวน์ลงไปแล้วครับทาง ซี อี โอ แล้วจำยังไงครับทาง ซี อี โอ เขาชุบเพื่อนได้หรือไม่แล้วครับเนตเขาหมดแล้วเหลือโมโลทอฟหนึ่งลูกครับเรียบร้อยหรือไม่แล้วครับ เขาน่าจะชุบเพื่อนขึ้นมาได้แล้วครับทาง ซี อี โอ สิบเอ็ดแล้วครับแล้วธนติภาโดนเก็บจากทาง ซี อี โอ ออกจากเกมไปแล้วเหลือ สองสอง แล้วครับท่านผู้ชมทาง ซี อี โอ กับ เอ็น อาร์ เอส แล้วครับ แล้วทาง ซี อี โอ โดนน็อกดาวน์แล้วครับแล้วเทรดเหลือวันออนวันแล้วครับแต่วงกินทาง ซี อี โอ แล้วครับและเป็นทาง เอ็น อาร์ เอส แปดแปดแปดแล้วครับที่กินไก่ไปทาง Miramar แล้วครับ